สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม อ่าวันนี้ชายก็ ผ่านปอก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย กวาดขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าก็จะเอามาอาบน้ำนะครับผม อ่าอาบน้ำนะครับผมสำหรับเช้าวันนี้ อ่าอาบน้ำให้หล่อๆหน่อย อ่า ชายสวัสดีครับก็เร็วชายสวัสดีครับก็เร็วสวัสดีครับ ครับสวยๆลูก สวยโลกสวย อ่า อ่านี่ก็พี่ทองคำก็ ผ่านวิทย์ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับผม ผ่านวิทย์ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยเออ แกะขาก่อนก็ได้ได้บ่ล่ะ ให้ได้สูมันย่อนตัว แกะสั่งไปอยู่ฟานปอก อืม หิวน้ำทีนี้ เปิดน้ำให้นะจอย เปิดน้ำนะถุงทองน้อยหิวน้ำมัน นี่ก็ทำความสะอาดเก็บขยะเรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บขยะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อ่า เอากินน้ำแล้วถุงทองน้อยทำความสะอาดให้อยู่ที่วัดนะครับผมวันนี้พักอยู่ที่วัด อ่า ตาท่านให้พัก หญ้าต้นกล้วยนะครับพวกต้นกล้วยพวก กิ่งโพหลายอย่างนะครับผม ท่านให้ตัดเตะเลยครับผมท่านให้ตัดเลยพวกหญ้าพวกอะไรนะครับพวกต้นกล้วยเนาะ ช่วงนี้ก็จะได้กินต้นกล้วยแล้วก็ กลางวันกลางวันนี้ก็คุณตาก็จะไปหาที่พักที่มี ป่าไผ่นะครับผมหาที่พัก กลางวันเนาะ ปานวิทย์มาแล้วนี่ปานวิทย์ก็ไปเอาพี่ทองคำเนาะมาเตรียม อาบน้ำนะครับผมอาบน้ำ แต่งตัว ให้หล่อๆเลย เดี๋ยวก่อนให้ <coughs> ได้บ่ปอก ไปตะขอกันเลยตัว ไปตะขอตัวนี้มันแข็งนี่เถอะ อืม ลองน้อยอ่ะ เอา ฮะ เห็นตัวเดียว ฮะ มา ให้เจ้าใบสวยแล้วเดี๋ยวมาอาบน้ำ ให้ถุงทองหน่อยเฮา มาละมา มาโอ้ กินน้ำคักครับวะบักหำแหละ โอ้กินใบโพเนาะ กินใบโพ นี่ก็ทำความสะอาดให้ท่านเรียบร้อยนะครับมาโอกาสหน้าโอกาสหลังก็จะได้มาพักอีกเนาะ ทำความสะอาดขยะเรียบร้อยนะครับ วันนี้ให้แม่ๆทุกท่านเด้อให้โชคโชคดีมีชัยเด้อ เจ็ดเจ็ดเด้อ <laughs> เจ็ดเจ็ดมาแน่ ถุงทองน้อย ให้แล้ว วันนี้เจ็ดเจ็ดถุงทองน้อยนะครับ อ่ะมาแปลงวะแปลงวะ กินน้ำก่อนเอา กินน้ำให้อิ่มก่อนเอา กินให้อิ่มก่อนละ กินให้อิ่มวันนี้ฟานป๊อกก็จับ ถุงทองฟานป๊อกกลับมาอีกแล้วเออ ป๊อก เอา เอาพอดีแล้วป๊อกออกนอนลงเลย นอนลง นอนลงนอนลง มา มาละมา เกาะห้วย เอา นอนลงหลานนอนลง นอนลงหลานนอนลงเออ นอนลงให้พี่ฟานปอกล่างให้สะอาดสะอาด
หาดิ
เออ น้ำไม่ค่อยไหลที่ปอก เอาขึ้นไหลจำนี่
ตลอดตลอดตลอด
ไม่ต้องล้างก็ได้ดอกไม่ต้องละเออล้างรถล้างรถมันไหลอยู่ อ๋อ อาบน้ำให้รอๆแน่เข้าไปในบ้านให้ ให้แม่เพิ่น น่ารักว่าอยู่ว่ามุนอุกลูกบ่ได้อาบน้ำก็ สิบ่คือถุงทองน้อย อาบน้ำเตรียมตัวเดินทางออนทัวร์ต่อ อยู่บ้านไผ่นะครับผมอยู่อำเภอบ้านไผ่เนาะแม่แม่ แม่ท่านไหนแถวแถวบ้านไผ่อยากกินตัวเป็นๆก็ มาเจอน้องถุงทองกับพี่ทองคำกันได้นะครับผม หรือว่าแม่แม่ เอฟ ซี แถวบ้านไผ่เนาะ ท่านอยากมีงานมีการจะแห่ งานก็ บอกได้นะครับที่มีพี่ทองคำด้วยนะครับผม กับน้องถุงทองนะครับผมสองเชือกเรา มาด้วยกันเนาะ แห่งานแม่มะนาวไม่ได้มานะครับผมแม่มะนาว แม่มะนาวไม่ได้มา <coughs> มีงานมีการก็ ติดต่อได้นะครับพี่ทองคำก็แห่ได้นะครับผม แห่งานแห่อะไรเนาะแห่งานได้นะครับผม ดูนอน นอนอาบน้ำตาแป๊ว ดูดู ถุงทองหน่อยดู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 ทำ ทางโตเนี่ยทางโตเนี่ยเออคุมตาเนี่ย เออไปอ้อมตัวเลย ว้าว หลังงามๆแน่เว้ย ดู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 มา ดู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 จากเล่นกล้องอีก กล้องหน่อยดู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 ห้าสี่สี่ห้า ดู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  ดูความทะเลนความทะเลนความที่ดื้อ ของเด็กน้อยนะเด็กน้อยๆ อืม ลุกขึ้นแล้วพี่ปอกว่าลุกขึ้นแล้วเอาลุกขึ้นแล้ว เพื่อนกลัวเก้า เฮ้าเพื่อนก็เฮ้า
จะต้ม
นี่น่ะมันลิ้นทั้งปูนเนี่ยปอกลิ้นทั้งปูนนี่
ไปยางหอดบ่
ฮอดมานี่มาฮอดตรงนี้นี่
มา
มันยืนทั้งปูนนี่ เออจะล่างไอ้ ขี้ดินออกเฮ้า
อ๋อ
แฮ่แฮ่กล้วยไม้นั่น ปะ เนาะถุงทองหน่อย นี่แม่ล่างตีหนาวเนี่ยเฮ้า ฝากแม่ๆนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ช่องพลายถุงทองของเราด้วยนะครับเอามามามา พอพอพอมาเอา เอาแล้วเอามาอยู่กับพี่ทองคำเนอะไม่ต้องอาบหรอกน้ำไม่ไหล เก็บโซ่ขึ้นรถเลยน้ำไม่ค่อยไหลพอแล้ว เก็บเลยเก็บเลยเอาซะไอ้ทุพี่ทองคำกินน้ำก่อนเอา ให้พี่ทองคำกินน้ำก่อนเอาโอ้ยดูอ่อน อ่อนพี่ทองคำพี่แฮ เฮ้ย จอยอย่าออกมา อย่าออกมาฮะ
ผู้ใดล่ะอยู่หั่น
จอยว่ะ เออเอา จับสร้างน้อยวะพี่ทองคำกินน้ำก่อนนะ พี่ทองคำอัดน้ำไปก่อนนี่ ทำงานสวยนะครับแม่แม่ท่านไหนมีงานก็ติดต่อพี่ทองคำของเรานะครับ พี่ทองคำของเรา ติดต่องานได้นะครับผม งานแห่ครับแม่แม่อยาก แม่ท่านไหนมี งานแห่บุญต่างๆนะครับผม ติดต่อถุงทองพี่ทองคำเรานะครับผม ได้นะครับผม อยาก ให้มี คะแนนนะครับผม ก็ติดต่องานได้นะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ